สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นเชฟทำอาหาร1วันกันนะคะทุกคนนี่นะคะก็ map ปลูกสวนนะคะก็อัปเดตมาแล้วนะคะซึ่งมันอัปเดตนานแล้วแหละ แล้วก็มาเก็บ sunflower ไปทำอาหารกันค่ะ ก็เก็บบอลลูนมีใครได้ต้นนี้หรือยังคะทุกคน ฟุตบอลนะคะ แล้วก็จะเอาไป ใส่ นั้นกัน ก็ไปใส่กันเลย เฮ้ยทุกคนเราได้อะไรมาดูก่อนมาดูก่อน นี่นะคะทุกคนได้เป็นแซนด์วิชหรือเปล่าแบบนึงดูชื่อก่อน ได้เป็นแซนด์วิชนะคะทุกคน 0.92 กิโลกรัมนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปแลกคะแนนกัน โอ้ ได้เมล็ดข้าวโพดนะคะมา3อัน ก็ใส่ฟุตบอล แล้วก็ sunflower แล้วก็คลุกเลย ใช้เวลา8 นาทีกว่าๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอผลลัพธ์กัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังรออาหารปรุงสุกนะคะทุกคน เหลือเวลาอีก5 นาที นี่ เหลือเวลาอีก5 นาทีนะคะทุกคนแล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะกลายเป็น อะไรนะ จะกลายเป็นซุปหรือเปล่าหรือจะกลายเป็นสลัด หรือว่า จะได้ แฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอกฮอทดอกอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แต่ที่เราอยากได้ที่สุดคือไอศกรีมอะทุกคนมีสูตรไหมคะทุกคนถ้ามีสูตรก็มาแบ่งกันได้นะใครมีสูตรอะไรหรือว่า แบบว่าสูตรที่มันได้คะแนนเยอะได้ของเยอะเนี่ย ก็สามารถเอามาบอกกันใต้เมนได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองไป ทำดูนะคะเอาหมู ทุกคนหมูมันเป็นอะไร ตุงตุงตุงซาหูนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังรออยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราย้ายเซิร์ฟมาเซิร์ฟรูมแล้วนะคะเพราะว่าเซิร์ฟวีมันแบบมันอันนี้เกินไปและอะไรเนี่ย ทุกคนดูดีสิ 27,000 ล้านเลยนะคะเนี่ย โอ้โหแล้วมาบังสวนเราด้วย ทำไมเขาไม่วางดีๆคะเนี่ย อุ้ยพายุทะเลทรายมาพอดีเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก3 นาทีนะคะจะเสร็จอุ้ยคนนี้สวยมาก อ๋อเพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง โหทุกคนดูคนนี้สิ อุ้ย อันนี้สัตว์เลี้ยงเหรอหรือว่าอะไร สัตว์เลี้ยง เป็นเชฟนะคะทุกคน เชฟแบบ อันนี้มากเลยค่ะทุกคน เชฟทำอาหาร เราจะได้ไข่ตอนไหน ตอนนี้เราทำสูตร candy apple ไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ฮอทดอกได้แล้วซุปก็ได้แล้วนะคะทุกคนแต่อันนี้คืออะไร อ๋อ แซนด์วิช เราก็ได้ไปแล้วนะ sunflower on อะไรไม่รู้นะคะทุกคน bamboo tomato ไม่มี bamboo เลยอะค่ะทุกคนแต่อันนี้มันบางส่วนเรามาก เนี่ยเดี๋ยวขโมยเลยแต่ว่าไม่มี Robux นะคะทุกคนเสียดาย ดูสวนคนนั้นหน่อย โอ้โหทุกคนมาขโมยได้แต่ว่า เขาอยู่สองคนเหรอ นี่คืออะไรอะทุกคน นี่ทุกคน เหลือ1 นาทีโอ้ฮะ อันนี้ติด อะไรอะแซนดี้เหรอ เหลือ20,000อีกได้28,000 ล้านแล้วค่ะทุกคน เหลือ1 นาทีแล้วทุกคนจะดูกันว่ามันจะได้เป็นอะไรนะคะทุกคน ทุกคนว่าจะได้เป็นอะไรคะทุกคนอยากแต่ว่าเราอยากได้ไอเนี่ยอะไรนะ อันนี้ได้แล้วได้หมดแล้วนะคะทุกคนอันนี้ได้หมดแล้ว โอ้โหโอ้โหคนนี้ใส่รัวๆ รอไปยาวๆนะคะทุกคน ทำซุปนะคะทุกคนตัวเราหมุนได้ด้วยนะ 6 5 4 3 2 1 0 ready แล้วค่ะทุกคน มาดูกัน นี่อะไรอะแลนะคะทุกคนเป็นซุป ได้ซุปนะคะทุกคนก็จะเป็นน้องซุป
ทหารคนนี้ยกมือแล้วบอกว่าตัวเองยอมแพ้ทำให้ฝ่ายข้าศึกจึงตายใจและกำลังจะจับ
แบบนี้เลย สวยมาก
แต่ว่าเขา
นี่นะคะ
ด้านหลัง
ถ่ายรูปคู่กับน้องหมูนะ
แต่ คนเห็นแล้วว่าเขาผู้จัดการทหารฝ่ายของเขาไป
ดูน้องหมูฉีก
เขากำลังจะจับทหารคนนี้เป็นเชลย
สลัดน้องหมูอยากได้สลัดนะคะแต่ว่า เราทำได้ซุป
ทหารคนนี้ยกมือเหมือนว่า
กินไปก่อนนะหมู
จึงตายใจ จับเขาเป็นเชลยแต่ว่าเขายิงมาจากด้านหลังแบบเนียนๆ
คือคะแนน
ทหารอีกคน
ให้แค่นี้นะคะทุกคนก็จะไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน คือชอบตรงที่แล้วเข้าไปแล้วมันเป็นหมุนอย่างเงี้ยเปิดเปิดเปิดมันสนุกดีนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะมา แค่ทำอาหารให้ดูนะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดใจและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนจะถึง 5,000 แล้ว แล้วก็อีกครึ่งนึงก็จะถึง 10,000 ไลค์แล้วนะคะ
ชายคนนี้คิดว่าตัวเองฉลาดเลยหาทางลงในกีฬาเลน
10,000 ฟองนะคะไม่ใช่ 10,000 ไลค์ คลิปนี้ก็ขอไลค์เยอะๆนะคะ ทุกคนมามีเยอะๆด้วยนะใครอยากเล่นด้วยก็
กีฬาที่ต้องใช้ไม้เท้า โดยห้ามเท้าแตะ
มีชื่อไว้แล้วนะบ๊ายบาย
ปกติต้องใช้แรงและเทคนิคส่วนตัวเพื่อชนะ